สวัสดี Z Investor นะครับต้อนรับสู่รายการเช้านี้มีซิกวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ ก็สำหรับตัวดัชนีฟิวเจอร์สนะครับทั้งดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ก็ NASDAQ เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ตลาดอยู่ในช่วงแบบผสมนะก็คือไม่สามารถระบุได้ว่าจะไปทางไหนอย่างชัดเจนนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยตัว ยู เอส Dollar Index เนี่ยก็ต้องบอกว่า จริงๆมีการอยู่ในจุดที่น่าจะ rebound ขึ้นในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาอาศัยประโยชน์จากตรงนี้หาคู่เล่นกันเดี๋ยวค่อยกลับมาดูนะครับเอาเป็นว่าตลาดหุ้นเนี่ยทิศทางไม่ชัดเจนเนาะฟิวเจอร์ตอนนี้เนี่ยเป็นแบบ mix นะครับก็คงต้องรอดูให้ตลาดเปิดในคืนนี้ของฝั่งอเมริกาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้น่าจะเห็นแนวโน้มบ้างนะ ยุโรปก็เช่นเดียวกันนะครับเอเชียบ้านเราวันนี้ก็คง mix เหมือนกันนะครับผสมผสมกันไป นะในส่วนของข่าวในตารางวันนี้นะครับ ข่าวในตารางวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นตัวสำนักข่าว Forex Factory เนี่ยถ้าข่าวสำคัญของ Forex Factory เนี่ยไม่ได้มีให้เลยนะ Economic Calendar ในวันนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ไม่มีนะแต่พอมาดูฝั่งของ ของตัว Investing บ้าง Investing นี่ก็ให้เป็นวันพรุ่งนี้แทนนะครับถึงจะมีบ้างบางข่าวเพราะฉะนั้นวันนี้ข่าวในตารางเงียบนะครับไม่มีอะไรดังนั้นเราก็เลยจะไปดูข่าวอื่นๆนอกเหนือจากตารางนิดนึงละกันก็มาเริ่มกันที่นะครับประธานาธิบดีโจไบเดนตกลงว่าอ่ะประมาณว่ายอมเจรจาอารับรับนะครับขึ้น corporate tax แค่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากตอนแรก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจต่างๆก็บอกว่าโหดเกินโหดไปนะครับเหลือ ยี่สิบห้า ได้ไหมลุงโจก็สรุปลุงโจไบเดนก็ยอมนะครับ ใช้คำว่าจะยอมแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูอีกทีซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะมันก็ทำให้ ภาคส่วนต่างๆเขารับได้แผนก็จะออกมาได้ไวขึ้นนะครับไม่เกิดแบบโอ้ยการโวยวายกันขึ้นนะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยฝั่ง Republican สวเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยเป็นไปได้นะที่จะ support แผน Infrastructure ของคุณไบเดน เพียงแต่ว่านะครับแต่ว่ามันจะลดวงเงินเหลือสักแปดร้อยล้าน billion ได้ไหมจาก สองจุดสาม trillion นะครับก็คือลดไปหลายเท่าเลยนะเพราะฉะนั้นมารอดูกันว่าเออลุงไบเดนจะยอมไหมนะครับประธานาธิบดีไบเดนจะยอมหรือเปล่านะครับเพราะว่า รีพับลิกันจะยอมโหวตให้ผ่านเนี่ยก็ต่อเมื่อ งบมันลดลงมาเยอะเลยนะครับอันนี้เหมือนจะเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าจะไปได้สุดทางยังไง ทีนี้แน่นอนข่าวใหญ่ข่าวโต Bitcoin นะครับราคาร่วงในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาเรียกกันเป็น Black Sunday เลยเนาะก็เหตุการณ์หลายๆอย่างนะครับก็แหล่งข่าวนะครับจากหลายๆที่เนาะก็บอกว่าอ่ะบ้างก็เกิดจาก เหมืองที่ขุดบิตคอยน์ทางจีนนะครับเกิดการระเบิดนั่นแหละเมื่อหลายวันก่อนเลยมาทำให้อัตรา hash rate นะครับซึ่งเป็นอัตราที่ จะเกี่ยวโยงกับราคานะครับถ้ามันร่วงราคาก็มีโอกาสร่วงถ้ามันขึ้นราคาก็มีโอกาสขึ้นนะครับ ก็ไม่ก็ไม่สามารถ confirm ได้อย่างจริงๆเนาะอย่างอันเนี้ย Forex Live เขาก็เหมือนแซวนิดๆแหละว่าเออจริงเหรอมันระเบิดเมื่อหลายวันก่อนแล้วนะทำไมเพิ่งมาเกิดเอาเมื่อวานอย่างนี้นะครับก็อีกแหล่งข่าวหนึ่งก็คือทางสหรัฐอเมริกานะครับจะออกมาเอาเรื่องกับบริษัทต่างๆที่ทำการฟอกเงินโดยผ่านคริปโตอ่ะ พอมี Twitter นี้ออกมาจากทางกระทรวงการคลังหรืออะไรเงี้ยมันก็ทำให้ราคาร่วงลงอีกนะครับก็สองสาเหตุหลักๆนะที่ที่แหล่งข่าวต่างๆนะครับพูดถึงสาเหตุออกมาว่ามันน่าจะเกิดจากสองสาเหตุนี้นะครับที่ทำให้ราคาร่วงลงเลยทันทีนะครับบางทีพวก mining นะครับนักขุดก็ขายบิตคอยน์ลงมาก่อนนะครับแล้วค่อยอาจจะไปซื้อช้อนซื้อกลับได้ นะก็เอาเป็นว่า อย่าเพิ่งตกใจแล้วกันนะครับรอดูท่าทีกันต่อไปนะ นี่มี ผมไปเห็นมามี Twitter ของน่าจะเป็นเจ้าของ Binance นะครับเขาออกมาพูดว่าอะไรนะคือเขาแค่สลัดคุณเฉยๆให้ตกขบวนนะครับใจเย็นถือไปก่อนอ่าสำหรับสาวกแฟนคลับ Bitcoin ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ก็นะ Coinbase นะครับที่เป็นแพลตฟอร์ม Exchange เนี่ยแหละ ที่ซื้อขายคริปโตเคอเรนซีนะครับเข้าตลาดหุ้นไปนะครับในวันเวลาที่อันนี้ข่าวเก่านะในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาตั้งแต่ สิบสาม เมษายนละ week ก่อนนะครับคืออันนี้ก็ตลกเหมือนกันคือ Coinbase นะครับเข้าตลาดหุ้นนะครับอีกไม่กี่วันต่อมานะครับ ซี อี โอ ประกาศขายหุ้นทุกคนต่างๆขายหุ้น นะครับที่เป็น Coinbase ที่เข้าตลาดแล้วนะครับ Bitcoin จาก all time high หกหมื่นสามพัน ก็ร่วงลงมานะครับ ลงไปต่ำกว่า ห้าหมื่น กว่าเหรียญ นะเกิดเหตุการณ์ต่างๆก็ระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะครับมีความผันผวนเนาะ อันนี้ก็ข่าว Coinbase นะครับ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้เพราะงั้นไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับพันธบัตรสิบปีรัฐบาลเนี่ยก็ต้องบอกว่าเอาจริงๆก็มีโอกาสที่จะนะครับลงต่อได้นะแต่มันทิศทางยังไม่ค่อยชัดเจนเอาเป็นว่าวันนี้มาดูแล้วกันอ่ะ ก็สำหรับสัญญาณของเราวันนี้นะครับ อี ยู อี เจ แล้วก็ Bitcoin เอาเป็นว่าตัว อี ยู อี เจ เนี่ย Bitcoin ทั้งสามตัวนี้มองว่ารอ sell เก็บสั้นได้นะครับถามว่าทำไมถึงมองว่ายูโรน่าจะลงต่อเพราะว่าอาศัยความอ่อนค่าของยูโรที่อยู่ท้ายตารางวันนี้เลยนะครับน่าจะมีประโยชน์พอสมควรแหละช่วยหนุนแถมไม่พอ เจ พี วาย ก็แข็งกว่านะครับ ยู เอส ดี ก็ยังแข็งกว่าเพราะฉะนั้น อี ยู อี เจ เลยน่าสนใจนะ ในส่วนของ Bitcoin อันนี้มองว่าในเมื่อมันลงตามเทคนิคมีการ crash ลงมานะครับอันนี้คือการ rebound นะครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสลงต่อเดี๋ยวไปดู อี เจ กันก่อน อี เจ เนี่ยจริงๆก็ยึกยักอยู่นานอยากจะลงนะครับแต่ไม่ลงสักทีแล้วก็จนเมื่อวานมีแท่งทะลุลงมานะครับใน time frame เอช สี่ ก็เหมือนจะ break trend line ขาขึ้นได้แล้วนะครับแต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นน่าจะมีการ rebound ย้อนกลับขึ้นไปทดสอบก่อนที่ประมาณ หนึ่ง สามศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเก้า จนถึง หนึ่งสามศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์ ตรงนี้ ถ้า rebound มาโซนนี้นะครับ น่าพิจารณานะครับ ลองดูว่าจะเข้า order sell แถวๆนี้ก็เป็นไปได้นะส่วนเป้าก็คือปิดอยู่ที่ประมาณโซน หนึ่งสองเก้าห้าสี่แปด แหละตรงนี้นะครับ ก็ win rate ดีอยู่นะครับ อัตราส่วน risk reward ratio ค่อนข้างดีนะครับ แต่ถ้ามันหลุด หนึ่งสามศูนย์จุดสามหนึ่งหนึ่ง ขึ้นไปแล้ว อันนี้อาจจะต้องเริ่มพิจารณาดูว่าจะ cut หรือเปล่านะ เพราะมันก็ไม่แน่ว่าอาจจะกลับขึ้นไปทะลุ high เดิมได้เลยนะครับ โอเค นี่คือสำหรับ อี เจ ส่วน อี ยู อี ยู วันนี้ก็ทรงคล้ายกันนะครับ จริงๆ อี ยู เนี่ย time frame day มันขึ้นมาทดสอบแบบเขาเรียกว่าแนวแทบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หลังจากที่ลงไปนะครับ ย้อนมานะครับ ตามเทรนด์ ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสนะครับที่จะลงต่อได้ในวันนี้ โดยที่ก็มีการทะลุนะครับ trend line ขาขึ้นใน time frame เอช หนึ่ง มาเบาๆแล้วนะครับ ทีนี้น่าจะมีการย้อนกลับขึ้นมาเหมือนเดิม เพราะงั้นพิจารณาเข้า sell ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าหกสองสอง จนถึง หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเจ็ดสี่เจ็ด สั้นๆ แคบๆ ตรงนี้นะครับ มาถึงโซนนี้นะครับ อย่าหลุด หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเก้าสามหนึ่ง ละกัน อย่าหลุด high นะ ถ้าหลุด high ต้องรีบ cut นะครับ แต่เอาเป็นว่าถ้าไม่หลุดนะ แล้วอยู่ในโซนนี้นะครับ ก็ดีอยู่ อาร์ อาร์ ก็ดีนะ หนึ่งต่อสอง ได้อยู่นะครับ ก็คือ stop loss ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ จุด แต่ว่ากำไรนี่ สี่ร้อย จุดเลยนะ ก็มากกว่า สอง เท่าอ่ะ หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสอง กว่าเกือบสาม นะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าสนใจที่จะ sell ลงมาเก็บสั้นนะครับ เป้าอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าสองหนึ่งสาม ตามนี้ มาถึง Bitcoin นะครับ ที่ร่วงอย่างรุนแรงนะครับวันอาทิตย์ที่ผ่านมาไปทำ low ต่ำสุดอยู่ที่ ห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปด เลยนะ ก็ลงไปรุนแรงมากแล้วก็ดีดกลับขึ้นมานะครับ แล้วก็วันนี้เช้านี้นะครับก็ดีดกลับขึ้นมาได้เรื่อยๆเลยนะครับ แต่ขึ้นแบบอ่อนๆนะ ไม่ได้ขึ้นรุนแรงมาก ก็มารอดูกันว่าอาจจะมีแรงซื้อนะครับ เข้ามาเต็มที่เลยก็ให้อยู่ที่ประมาณ ห้าแปดศูนย์แปดแปด จนถึง ห้าเก้าเจ็ดสองสอง ตรงนี้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นการ rebound มา test อีกรอบหลังจากร่วงลงแรง ถ้า test แถวนี้ยึกยักแล้วไม่สามารถไปต่อได้ แล้วมีแท่งร่วงลงมาเนี่ยน่าสนใจ sell ตามนะครับ ปิดตรงไหนอ่ะปิดที่ประมาณ ห้าห้าสี่สองเก้า เป้าแรกละกัน ให้เป็นประมาณนี้นะครับ หรือใครจะมอง low เดิมก็ก็ก็ได้นะ แต่ว่าไม่ confirm แล้วกันว่าจะไปถึงไหมนะครับ โอเค นี่คือสำหรับนะครับสัญญาณของเรา สามคู่ในวันนี้ก็ฝากติดตาม ZFX Thailand นะครับ ทั้ง สอง ช่องทางเลย รายการเช้านี้มีซิกและเนื้อหาอื่นๆนะครับ ที่เราจะทำออกมาให้กับทุกๆคนเรื่อยๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของเรา โอเค เอาล่ะนะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการเทรดนะครับ ระมัดระวังนิดนึง อย่า overtrade นะ มี Money Management เสมอ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ